ก็โอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กันในช่อง EDL Gamer นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruits นะครับวันนี้พี่ก็มี ID เกมมาแจก1 ID ครับเป็น ID Level 2004นะครับอันนี้พี่เพิ่งรับมาแจกเพื่อนๆนะครับ โอเคครับแต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็เหมือนเดิมเลยครับก็ฝากเพื่อนเข้าไปกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับพี่จะทำการแจกรหัสทุกวันเวลา1-2 ทุ่มนะครับโอเคครับตอนนี้พี่ก็มีผู้ติดตามถึง 4,700 คนแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับคอยกด Like คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่องผมมานะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ 4,700 subscribe นะครับก็ขอให้มันมุ่งหน้าถึงหมื่นนี้เร็วๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณจริงๆนะครับที่คอยสนับสนุนกันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มาแจกรหัสหนึ่งรหัสนะครับเป็น ID สะอาดนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้ ID ก็ขอให้ได้มั่งนะครับสำหรับคนที่ได้แล้วก็แบ่งๆปันกันนะครับอันนี้จะเป็น ID ของผมเองนะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นดาบและพวกขวดต่างๆครับก็โหดอยู่นะครับรหัสนี้ครับ ได้ไปคุ้มแน่นอนครับสำหรับสายฟรีนะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับ ID นะครับโหดแน่นอนมีผลปีศาจด้วยครับ โอเคครับถ้าใครอยากได้รหัสนี้ก็กด Like ไว้นะครับแต่มีกติกานะครับที่พี่จะแจกรหัสนี้ก็ขอให้เพื่อนๆกด Like คลิปนี้ให้ถึง500 Like นะครับก็ถึง500 Like พี่จะลงแจกใต้คอมเมนต์เลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดติดตามกด Like แล้วพูดคุยคอมเมนต์ให้กันนะครับ ขอบคุณมากครับผม คลิปนี้เป็น ID สะอาดนะครับเป็นเลเวล2004นะใครอยากได้ก็กด Like ช่วยกันนะครับ ขอ Like แค่500 Like นะครับก็ขอบคุณจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม